สบายดีท่านอาจารย์ มื้อนี้น้องสิมาเว้านิทานเรื่องหมากกะโพก ในเมื่อก่อนมีผัวเมียคู่หนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่นำกันอยู่บ้านป่าขาดอน เขตชนบทที่ห่างไกล เทิงสองผัวเมียนั้นได้ถือเอาการเฮ็ดไร่เป็นอาชีพต้นตอในการเฮ็ดการสร้าง ในมื้อหนึ่งผู้เป็นเมียก็เลยเป็นไข้หนาวและผู้เป็นผัวก็บ่รู้สิเฮ็ดแนวใด ญ้อนว่าบ่มีโรงหมอที่ว่าบ่รู้จัก ผู้เป็นผัวก็เลยเอาไม้เหี่ยไม้พางที่แห้งแล้วมาเฮ็ดกลองขึ้น แล้วก็ได้ดังไฟให้เมียผิง ผู้เป็นเมียก็เลยอุ่นขึ้น ในขณะที่ไฟไหม้ไม้เหี่ยไม้พางนั้นก็เลยเฮ็ดให้ไม้เหี่ยไม้พางแตก และเกิดมีเสียงดังขึ้นโป้งป้าง โป้งป้าง เฮ็ดให้ผีสางนางร้ายที่เฮ็ดให้เมียของเลาเจ็บเป็นก็หนีไป และเมียของเลาก็รู้สึกดีขึ้นดีขึ้น และในที่สุดเมียของเลาก็เลยดีไข้หนาว ฉะนั้นจึงเป็นที่มาของกะโพกที่พวกเราเอามาจูดให้มีเสียงดังในยามบุญต่างต่าง โป้งป้าง โป้งป้าง เพื่อแสดงถึงการท้าทายและการไล่จับผีสางนางร้าย ที่เอิ้นว่าเป็นการสร้างความอบอุ่นในบุญงานต่างต่าง ไว้พบกันใหม่เด้อ สบายดี